อันนี้เป็นผักหวานอะไรครับ
บ้าน
เขาเรียกผักหวานบ้านนะครับผักหวานบ้าน
ผักหวานป่าจะเป็น
ผักหวานบ้านผักหวานป่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ผักหวานบ้านเราก็ใช้รากนะแก้ไข้ นะใช้รากแต่ยอดเขาอะไรเขาเป็นไงเอาไปแกงได้ใช่ไหม ต้มจืดนะครับ
ผัด
อันนั้นนะใช้ใบลำต้นแก้ตาแต่รากใช้ถอนพิษไข้ใช้ความลดความร้อนนั่นเอง อันนี้เป็นผักหวานบ้าน นะผักหวานป่าไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าตรงนี้ นะครับอันนี้เราจะเจอกันบ่อยผักหวานบ้าน นะเห็นไหมของใกล้ตัว อยู่รอบเรา อยู่รอบตัวเรานั่นเอง
คนหนึ่งพอ
อันนี้คือผักหวานนะครับ
ไข่
กลุ่มผักหวาน
อันนี้ผัดไข่
อันนี้คนทาพุ่มใหญ่มากเนาะ เห็นไหมใบยอดอ่อนเขาจะออกสีแดงๆใช่ไหมคะ มันจะเอกลักษณ์